รวมหมอดูสุดจึ้งที่เขาว่าแม่นเวอร์เช็คดวงวางแผนชีวิตรับปี 2565 กันได้เลยค่ะ เอาใจสายมูที่มีหมอดูช่วยนำทางชีวิต วันนี้เรามารวบรวมหมอดูสุดจึ้งในโลกโซเชียลที่เขาว่าแม่นเวอร์เหมือนติดกล้องวงจรปิดไว้กับชีวิตเราเลยนะคะ จะแม่นแค่ไหนมาลองดูกันเลยค่ะ คนแรกขอแนะนำหมอดู หมอกล้าพรหมยาน หมอกล้าพรหมยานที่หลายคนดูแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่น แถมน้ำเสียงน่าฟัง ให้คำแนะนำดีมากๆ ดูดวงด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่น เหมือนปรึกษากับพี่ชาย รับดูดวงออนไลน์ โดยใช้ศาสตร์ไพ่พรหมยาน โดดเด่นมากในเรื่องงานและความรัก พร้อมดูฤกษ์ยามในการทำเรื่องต่างๆให้ราบรื่น ศาสตร์ที่ใช้ไพ่พรหมยานผสมผสานโหราศาสตร์จีน Facebook กล้าพรหมยาน คนต่อไป หมอดู ดูดวงไพ่ยิปซี พี่แสงดาว อีกหนึ่งหมอดูแม่นๆ ที่ลงความเห็นกันว่าปั๊วเป๊ะ ปังมาก กับพี่แสงดาว ราคาค่าครูเริ่มต้น 1 บาทเท่านั้น ซึ่งจะใช้ศาสตร์การดูดวงแบบไพ่ยิปซี มีเทคนิคการวางไพ่แบบเฉพาะ โดดเด่นในเรื่องของงาน ความรัก ความพิเศษคือพี่แสงดาวจะคอยบอกโดยที่เราไม่ต้องถามอะไรเลยค่ะ เหมือนเรามานั่งฟังเฉยๆ เลิศมาก ใครอยากพิสูจน์ความแม่นต้องลองเลย ศาสตร์ที่ใช้ไพ่ยิปซี Facebook ดูดวงไพ่ยิปซี พี่แสงดาว หมอดูท่านถัดมาคือ หมอดูอาจารย์แห้ว หมอดูเทวดา หมอดูแม่นๆกับอาจารย์แห้ว ผู้โด่งดังในโลก TikTok หมอดูเทวดา บอกเลยว่าอาจารย์ดังมาก แถมยังเป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียลอีกด้วย ซึ่งศาสตร์ที่อาจารย์ใช้เป็นแบบจิตสัมผัส ทักตรง ทักแม่น แบบไม่ต้องถาม ซึ่งหลายคนที่ไปดูมาก็บ่นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่น ใครอยากให้อาจารย์เช็คดวง สามารถติดต่อเช็คคิวได้ที่หน้าเพจ Facebook ศาสตร์ที่ใช้ จิตสัมผัส พิกัด Facebook ศาลเจ้านาคราช จังหวัดนครสวรรค์ Facebook อาจารย์แห้ว หมอดูเทวดา หมอดูท่านถัดมาคือ หมอดูตาบอดทิพยเนตร อีกหนึ่งหมอดูชื่อดังอย่างหมอดูตาบอดทิพยเนตร ที่หลายคนดูแล้วบอกต่อกันว่าแม่น โดยจะรับดูดวงผ่านทางโทรศัพท์ ไม่ต้องจองคิว ที่สำคัญบูชาค่าครูแค่ 200 บาทเท่านั้น ราคาถูกมาก ซึ่งหมอจะให้เราเปิดไพ่ 6 ใบ ดูตั้งแต่พื้นฐานดวง การงาน การเงิน ความรัก แถมให้คำแนะนำอย่างเป็นกันเอง อยากรู้ว่าแม่นแค่ไหนต้องลองเลย ศาสตร์ที่ใช้ ไพ่พรหมยาน Facebook Blind Horoscope หมอดูท่านถัดมา หมอดู Oracle Amulet ต่อกันที่หมอดู Oracle Amulet ที่บอกเลยว่าคิวแน่นแบบที่ต้องจองกันข้ามปีเลยทีเดียว ซึ่งหมอจะใช้ศาสตร์ไพ่ Oracle ในการดูค่ะ หลายเสียงบอกต่อว่าแม่นมาก ดูได้หมดทั้งความรัก การเงิน การงาน ทักเป๊ะจนเจ้าตัวงง แม่นเวอร์จนขนลุก ใครวางแผนชีวิตปี 2565 อยากรู้ดวงปีหน้าจะเป็นยังไง ต้องรีบจองคิวดูดวงแล้วจ้ะ ศาสตร์ที่ใช้ ไพ่ Oracle IG ติดต่อ Oracle_Amulet ถัดมา หมอดูอินดี้ ขุนช้างตกมัน หมอดูแม่นๆ รีวิวเยอะ หมอดูอินดี้ ขุนช้างตกมัน โดยจะใช้ศาสตร์การดูดวงจากไพ่ไทยค่ะ สาวๆบอกเลยว่าแม่นมาก ชนิดที่ว่าไม่ต้องพูดอะไร ก็ทักได้ตรง เป๊ะ ทั้งเรื่องสุขภาพ การงาน การเงิน ความรัก อยากรู้เรื่องอะไร เปิดไพ่ได้เลยค่ะ แถมหมอดูยังน่ารัก เป็นกันเองอีกด้วย ใครอยากพิสูจน์ความแม่นมาได้เลยที่ The Street รัชดา ใครจะมาแนะนำให้โทรมาก่อนนะคะ ศาสตร์ที่ใช้ ไพ่ไทย IG ช้างศึก_ตกมัน Facebook หมอดูอินดี้ ขุนช้างตกมัน เบอร์โทรติดต่อ 087 636 9951 คนต่อมา หมอดูพราหมณ์บุญเลิศ อีกหนึ่งหมอดูที่ชาวโซเชียลบอกต่อ หมอดูพราหมณ์บุญเลิศ ตันนไทย บอกเลยว่าความสามารถแบบจัดเต็มมาก ตั้งแต่รับดูดวงด้วยจิตสัมผัส ตรวจกรรมที่ตกค้าง หรือแก้อาถรรพ์ที่โดนของมา ไปจนถึงรับลงนะเมตตา เสริมเสน่ห์ งานนี้บอกเลยว่าสายมูไม่ควรพลาดค่ะ ใครสนใจ inbox ได้เลยจ้า ปังแน่นอน ศาสตร์ที่ใช้ ตรวจดวงชะตาด้วยจิตสัมผัส Facebook บุญเลิศ ตันไทย คนต่อมา อาจารย์อู๋สมการ อาจารย์อู๋สมการดูดวงด้วยวิชาโหราศาสตร์สายหมากรุกจีน และสูตรคูณดวงที่เป็นคัมภีร์เผยรหัสดวงชะตา โชคลาภ วาสนา หรือสิ่งที่สาวๆอยากรู้ก็ถามได้เลยค่ะ และเขายังช่วยแนะแนวทาง ชี้ทางสว่าง หรือวิธีหลุดพ้นจากปัญหา อุปสรรคต่างๆในชีวิต โดยใช้เทคนิคการเสริมดวง ปรับสมดุลชะตา ด้วยหลักปรัชญา 5 พลังธาตุ 10 อักษรสวรรค์อีกด้วย ชื่ออาจจะดูยากไปหน่อย แต่หลักการเขาแน่นจริง ไม่มีมโนมาพูดแน่นอน ศาสตร์ที่ใช้ วันเดือนปีเกิด โหราศาสตร์จีน เบอร์โทรติดต่อ 086 918 9898 Facebook ซินแสอู หมากรุก สูตรคูณดวงจีน คนต่อมา หมอดู ป้าป้อมสามย่าน ต่อกันที่หมอดูแม่นๆอีกคนอย่างป้าป้อมสามย่าน ที่สาวๆเขาบอกว่าแม่นจริงแม่นจัง โดยเฉพาะเรื่องการเรื่องงาน อย่างเช่นจะย้ายงานได้เมื่อไหร่ดี อนาคตมีโอกาสทำงานด้านไหน เขาจะดูด้วยไพ่ป๊อกให้ได้เลย ที่สำคัญคือ หมอดูป้าป้อมเขาอยู่แถวสามย่าน ใกล้จุฬา มีน้องๆนิสิตนักศึกษาไปดูเต็มเลย ไปง่ายหาไม่ยากค่ะ ลองโทรไปถามรายละเอียดดูได้เลย ศาสตร์ที่ใช้ ไพ่ป๊อก โทร 095 961 5145 พิกัด ใกล้ตึกนิติศาสตร์ จุฬา คนต่อมา หมอดูกุ้งแช่ ความพิเศษคือ หมอดูกุ้งแช่เขามี YouTube Channel เป็นของตัวเองด้วยนะ คือสาวๆ สามารถดูดวงผ่าน YouTube ได้เลยจ้ะ มีทั้งแบบรายเดือน รายปี อะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าใครอยากได้ความ Exclusive ถามคำถามแบบเจาะลึก ก็ต้องไปดูดวงกับหมอดูเขาแบบตัวต่อตัวจะดีกว่านะ หมอดูกุ้งแช่จะใช้วิธีดูดวงด้วยไพ่ทาโร่ หรือที่เรียกกันว่าไพ่ยิปซี และไพ่ออราเคิลในการพยากรณ์ค่ะ ศาสตร์ที่ใช้ ไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิล YouTube กุ้งแช่ Fortune Teller Facebook กุ้งแช่ Fortune Teller เบอร์โทรติดต่อ 090 914 5699 หมอดูคนถัดมา หมอดูหลังค่อม หมอดูหลังค่อม หมอดูแม่นๆ ที่ชื่อเสียงเลื่องลือมากในกรุงเทพว่าแม่นสุด ใครไม่เคยดูดวงลองไปที่ห้วยขวาง แหล่งรวมหมอดูอันดับต้นๆในกรุงเทพ แต่จะให้ดีต้องมาดูดวงกับหมอดูหลังค่อมคนนี้ เป็นคุณป้านั่งอยู่แถวสี่แยกห้วยขวาง ที่ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี พร้อมกับกราฟชีวิตของเรา แล้วเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาต่างๆ แต่เขาจะเริ่มดูดวงให้ตั้งแต่ 6 โมงเย็น บอกไว้นิดว่าก่อนจะไปดูดวงต้องรีบไปจองคิวเขาเร็วๆก่อน จะได้ไม่พลาดจ้ะ ศาสตร์ที่ใช้ ไพ่ทาโร่และกราฟชีวิต พิกัด MRT ห้วยขวางทางออก 1 หมอดูคนถัดมา หมอต่อ Mystery Man หมอต่อ หมอดูแม่นๆ ที่รับตรวจดวงชะตาด้านโหราศาสตร์ไทย และไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซี ดูดวงพร้อมกันทั้งสองศาสตร์ไปเลยค่ะ ถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าเป็นหมอดูคนไหน คือหมอดูที่เคยทำนายโพล Miss Universe ไว้แม่นมาก จนสาวๆหลายคนตามไปดูดวงกันเต็มไปหมด อ้อ ที่นี่เขาคิดค่าหมอดู 499 บาทค่ะ ลองตามไปดูกันได้เลย ศาสตร์ที่ใช้ โหราศาสตร์ไทย ไพ่ทาโร่ เด่นเรื่อง ความรัก การเงิน การงาน Facebook Mystery Man Zodiac ก็จบไปแล้วนะคะ กับการแนะนำหมอดูที่ทางเราคัดมาให้สาวๆทุกคน ใครถูกใจหมอดูคนไหนก็ลองเซฟเบอร์หรือ Facebook เก็บไว้ติดต่อได้เลยนะ หรือจะเข้าไปลองคุยกับหมอดูจริงๆเลยก็ได้